พายุไต้ฝุ่น บัวลอย ที่เคลื่อนตัวไปยังเวียดนามกำลังกระทบไทยด้วยฝนตกหนักในหลายพื้นที่ก่อให้เกิดความกลัวและความรับผิดชอบในการรักษาความปลอดภัยของประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับที่ 6 ที่แสดงว่าพายุบัวลอยกำลังเคลื่อนตัวไปยังเวียดนาม แต่ก่อนเข้าสู่ฝั่งเวียดนามมันจะกระทบประเทศไทยด้วยฝนตกหนักในหลายพื้นที่การเคลื่อนตัวของพายุนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นที่พึงเกียรติติดตาม มันจะมีผลกระทบต่อความปลอดภัยของชาวบ้านและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ที่ถูกกระทบ วันที่ 28 กันยายน 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศข้อมูลเกี่ยวกับพายุบัวลอยและฝนตกหนักในประเทศไทยจากข้อมูลที่ได้รับพายุบัวลอย มีศูนย์กลางอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนบน และกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งคาดว่าจะเข้าสู่ฝั่งเวียดนามตอนบนในวันที่ 29 กันยายน 2568 และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับหลังจากนั้น อิทธิพลของพายุบัวลอยทำให้มีฝนตกหนักในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 กันยายน 2568 ในภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ในประเทศไทย และมีฝนตกหนักมากในบางแห่งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามแนวขอบของพายุ ซึ่งส่งผลให้มีความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขัง สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร การเดินเรือในช่วงนี้ต้องระมัดระวังมากขึ้นและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงความเสี่ยง เพื่อความปลอดภัยของประชาชนให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมและสถานการณ์อันตรายอื่นๆ อย่างไรก็ตามกรมอุตุนิยมวิทยาขอให้ประชาชนติดตามประกาศและข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาให้อย่างใกล้ชิด ซึ่งสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ http://www.tmd.go.th หรือโทรศัพท์ 02399401213 และ 1182 24 ชั่วโมงตลอดเวลา พายุบัวลอยนี้เป็นที่พึงเกียรติติดตามและสนใจ ซึ่งมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยของชาวบ้าน แต่มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้การเตรียมความพร้อมและติดตามข้อมูลจากสำนักงานที่เกี่ยวข้องเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัวคุณคิดว่าพายุบัวลอยนี้จะมีผลกระทบต่อชีวิตประชาชนในพื้นที่ที่ถูกกระทบอย่างไรบ้าง มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ขอให้เข้ามาฝากความคิดเห็นให้กันได้นะครับ